จังหวัดสงขลานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเก็บกระเป๋าเดินทางออกจากโรงแรมเพื่อเดินทางกลับประเทศค่ะหลังเสร็จสิ้นเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่อำเภอหาดใหญ่เมื่อวานนี้ขณะที่นักท่องเที่ยวบางส่วนยังใช้ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เดินทางท่องเที่ยวต่อและเลือกเช็คอินตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเช่นบนเขาคอหงที่มีจุดชมวิวเมืองหาดใหญ่และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเขาเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศ ที่จังหวัดกระบี่บรรยากาศท่องเที่ยวทางทะเลก็เป็นไปอย่างคึกคักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปชมหมู่เกาะต่างๆทำให้เจ้าหน้าที่ศรชลภาคสามและเจ้าท่าส่วนภูมิภาคนั่งเรือตรวจสอบเรือโดยสารนำเที่ยวทางทะเลเขตอุทยานแห่งชาติ โบกขรณีบริเวณหมู่เกาะห้องและบริเวณเกาะปอดะทะเลแหวกอ่าวไร่เลและก็จุดดำน้ำดูปะการังเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ ขณะที่ภาคเหนือจังหวัดสุโขทัยหลายคนพาครอบครัวไปเล่นน้ำสงกรานต์ ในช่วงสงกรานต์ที่อ่างเก็บน้ำแม่รำพันตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยส่งผลทำให้ผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มค่ะหลังจากที่เงียบเหงามานานซึ่งเทศบาลก็ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาเล่นน้ำ นอกจากสงกรานต์ในประเทศไทยจะคึกคักแล้วนะคะในฝั่งของประเทศลาวพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำตรงข้ามจังหวัดเชียงรายมีการจัดงานประเพณีสงกรานต์แห่ขบวนพระเช่นกันโดยมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากและการจัดงานครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสามปีจากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ขณะที่จังหวัดพิจิตรบริเวณศาลาการประเรียนวัดบางคลางอำเภอโพทะเลชาวบ้านกลุ่มที่ต่อต้านการแต่งตั้งเจ้าวาดองค์ใหม่ก็ได้รวมตัวกันทำบุญเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ไทยค่ะมีการเปิดประตูวัดในทุกด้านเพื่อให้ประชาชนนั้นเข้ามาร่วมทำบุญหลังจากก่อนหน้านี้นะคะฝ่ายความมั่นคงได้ทำการปิดประตูวัดและให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นออกนอกพื้นที่ค่ะ